เฮ้ยปาน
ฮะ
เออไองานกลุ่มที่ครูให้ทำของเล่นอ่ะ
อ่ะ
เราทำของเล่นจาก projectile กันไหม
ได้ อ่ะ
มาเราไปทำของเล่นกัน
เฮ้ยของเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่า
โอ๊ยปวดตาจัง เมื่อไหร่จะเล่นเกมจบวะเนี่ยแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลองเล่นของเล่นกันดีกว่า
อันนี้คืออะไรอ่ะน่าเล่นยังไง
อ๋อคือเล่น projectile
คือของเล่น projectile แล้ว projectile คืออะไรอ่ะอยากรู้จัง
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
การเคลื่อนที่แบบ projectile เป็นการเคลื่อนไหวสองมิติ คือการเคลื่อนที่ในระดับและการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งพร้อมๆกัน ในขณะที่แนวดิ่งเป็นการเคลื่อนที่ที่มีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ในขณะที่แนวราบไม่มีความเร่งเพราะไม่มีแรงกระทำในแนวระดับค่ะ
เฮ้ยเข้าใจละเราขอลองเล่นหน่อยได้ไหม
ได้
ได้
เอาดี
อ๋อ เฮ้ยรู้งี้น่าจะเล่นนี้กันดีกว่าเล่นเกมก็ปวดตา
อืมงั้นอยากลองเอาไปเล่นที่บ้านไหมเดี๋ยวเราจะสอนทำ
ได้
ไปดู
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังระบายสีลูกปิงปองของเราเป็นลาย Angry Bird นะคะ ไหนโชว์หน้าสิ <laughs> กระแต อันนี้นะคะ เราก็กำลังจะตัดกระดาษนะคะ โอเคจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เย้
อุปกรณ์มีดังนี้ 1. กระดาษลัง 2. ไม้ไอติม 3. ไม้โปรเทคเตอร์ 4. ลูกปิงปอง 5. หนังยาง 6. ฝาขวดน้ำ และ 7. ปืนกาวและไส้กาว
ของเล่น projectile ของเราเป็นของเล่นที่จะดีดลูกปิงปองให้ไปโดนกำแพงคะแนนเพื่อสะสมคะแนนไปเรื่อยๆ ความยากก็จะเพิ่มตามคะแนนค่ะ แล้วก็สามารถเล่นได้หลายคน
ของเล่นของเราเกี่ยวข้องกับฟิสิกส์ในเรื่อง projectile เพราะมีการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นแนวโค้ง โดยมีการเคลื่อนที่ในแนวราบและแนวดิ่งไปพร้อมๆกัน พร้อมกับการที่เราดีดลูกปิงปองด้วยเครื่องดีดในการดีดด้วยค่ะ
ตารางวัดผล มุมที่ยิง รอบที่ 1 40 องศาได้ 50 คะแนน รอบที่ 2 50 คะแนน รอบที่ 3 50 คะแนน 30 องศารอบที่ 1 ได้ 20 คะแนน รอบที่ 2 20 คะแนน รอบที่ 3 20 คะแนน 20 องศารอบที่ 1 ได้ 10 คะแนน รอบที่ 2 ได้ 10 คะแนน และรอบที่ 3 ได้ 10 คะแนนค่ะ สรุปผลจากผลการทดลองที่ 1 จะสามารถสรุปได้ว่า หากต้องการที่จะยิงทำคะแนน 50 คะแนน ตั้งเครื่องดีดห่างจากบอร์ดคะแนน 30 เซนติเมตร ในมุม 40 องศา โดยมีระยะที่พอดีกับแต้ม 50 คะแนน จากผลการทดลองที่ 2 จะสามารถสรุปได้ว่า หากต้องการยิงทำคะแนน 20 คะแนน จะต้องตั้งเครื่องยิงให้มีระยะห่าง 33 เซนติเมตร และทำมุม 30 องศา โดยมีระยะที่พอดีกับแต้ม 20 คะแนนค่ะ จากผลการทดลองที่ 3 จะสามารถสรุปได้ว่า หากต้องการที่จะยิงทำคะแนน 10 คะแนน ตั้งเครื่องดีดให้ห่างจากบอร์ดคะแนน 33 เซนติเมตร ในมุม 20 องศา โดยมีระยะที่พอดีกับแต้ม 10 คะแนน โดยดูจากตารางบันทึกผลเมื่อยิงในองศาที่สูงขึ้น จะได้คะแนนที่มากกว่าเดิมค่ะ